เชฟโรเลตปี สองพันสิบเก้า มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนัสึโมโนกาตาริมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ น้องเหมยเล่แสนเซอร์คนสวยจ้า
เอ อ มาพี่น้อง
เออ
หมู่ว่านกับเชฟ หมู่ว่านก่อนกับเชฟ
เออ
มือนี้กับเชฟอีก
เออ มืออื่นกับสีเชฟอีกละ
กันเชฟอีก
มืออื่นกับเชฟ
เออ สร้างเบื่อเบื่อกันเนาะพี่น้อง เจ้าเบื่อเบื่อข่อยกับเบื่อเบื่อ
เออ
ลูกค้าข่อยหลายอยู่แล้วเออย่านขายว่าท่านน่ะนะ
จ้ะ สรรหาแบบว่ากระบะปีใหม่ๆ
จ้า
ผ่อนถึกๆเอาว่าไว้เตรียมให้พี่น้องได้ขับบ้านกับขับกลับบ้านกับซองกัน
อ่า ครับเออ กับบ้านกับซอง
เอ อ
อยู่บ้านไกลแดนไกล
จ้ะ
รถยังบ่มีขับ
เออ
หรือว่าอยากได้รถคันแรกก็มาจัดเอาเลยเชฟโรเล็ตปีใหม่ๆ ราคาถูกๆ แล้วก็เลขไมล์น้อยๆ
จ้ะ
มาพบกับรถรุ่นอะไรคะ
CHEVROLET COLORADO สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบเก้า จ้า
เออ ปี สิบเก้า นะคะ ก่อนที่จะปิดศูนย์ไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญออกรถกับ
จ้า
เอส ซี ซี Motor วันนี้ใช้เงินดาวน์เพียงแค่
ศูนย์บาทเหมือนเดิมจ้า
โอ้โห ใจดีมากเลยอ่ะ
เออ
ปี ปีล่าสุดนะ แล้วก็สี่แสนต้นๆ
ปีล่าสุด จ้ะ
โคตรถูกเลย
ถึงแห้ง
ต้องรีบตัดสินใจแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปีนี้จนถึงมิถุนายนปีหน้า ช่วยผ่อน เอาไปผ่อนเพียงแค่
หนึ่งพันแปดร้อยบาทเท่านั้นจ้า
เออจวดๆเลยพี่น้อง และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ตั้งตัวได้แล้วค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
เจ็ดพันเก้าร้อยบาทครับผม
เอ อ เจ็ดพันเก้าร้อยบาทราคานี้
เออ
ราคานี้นะ ถ้าไปดูแบรนด์หลักอะบอกเลยได้รถปีต่ำมาก
จ้ะ
ปีสองพันสิบอย่างแบบเนี้ยพี่น้อง แต่อันนี้ได้รถปีใหม่มาดูรถเลย
แมน สวยกิบเลย
เขาขายดีนะ เชฟมาถึงศูนย์จะปิดไปแล้วอะ
แมน
ขายดีแห้งพี่น้องเขาไว้ใจ
เป็นปีใหม่ผ่อนถึก ไม่น้อย
และที่สำคัญ
เครื่องนี่ยังแบบว่าเปียอยู่เลย
อึดทน
ใช่
และยังไม่ต้องไปห่วงเรื่องอารมณ์อะไรด้วย
เออ ว่าแม่นซื้อไป มันคือมาซื้อรุ่นนั่น
อ่ะ
คนข้างบ้านจะไปฟังมัน
อ่ะ
เออ
เอาที่เจ้าของมากดีกว่า
<laughs> คือมาซื้อรุ่นนั่นล่ะ
อ่า
คือมาซื้อรุ่นนี่ล่ะ บ่ได้จ่ายเงิน
เจ้าของข้างบ้านนี่หูดีคักได้พี่น้อง
เออ
เจ้าอย่าเอาเขาว่ามีบทในชีวิตเจ้า
เจ้าเสื้อข่อยเจ้าซื้อไปเนี่ยว่าได้รถปีใหม่ๆเลยแล้วก็แบบว่าโคตรกิฟเลย
เออ จ้ะ
เจ้าออกไปนี่ไทบ้านเขาอิจฉาเจ้าแน่นอน
แมน
ปานออกมือหนึ่งป้ายแดงพุ่นละ
เออบสันบกามารีวิวดอก
แมน
เออ มันขายขี้หนาพี่น้อง มาดูล้อแม็กกัน
ครับผม
ล้อแม็กนะคะ ติดรถมาเป็นของเชฟโรเล็กของเขาเลย
จะ
ขั้นโมมักไล่นี่ล่ะ
เปลี่ยนให้ใหม่เลย
บอสิเป็น
ที สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอฟ วัน
ฟรี
ไอ สามศูนย์
ฟรี
สี่ แปด จ้า
ให้ฟรีไปเลยเด้อพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งลงล้อโหลด
เออ
จะส่งให้
ที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นด้วยนะคะ
โอนมา จ้ะ แอล ที เด้อ
เออ
ปาดไม่แห้งน้องนัด
ผู้ใดที่ว่าเป็นแบบคุณพ่อหรือว่าวัยกลางคนนะเขาไม่ชอบสายซิ่งก็ คันนี้เหมาะสมมากเลย
เออ เดิมๆนะ
เดิมๆ
ที่พูดไปบ่อยๆก็คือ
ปิดก่อน
อย่าง
เลขไมล์สี่หมื่นกิโลเด้อ มีจอ Android ให้นะคะ เกียร์ดูแม็กของ speed มีแอร์แบ็กให้สองลูกฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะคะเปิดผ้าหลังคาใหม่กิบเลยถุงยางมาท่านถอดน้องนัด
จ้ะ เออ
โคตรใหม่เลย
เขามองเรื่องเชฟโรเล็ตนี่ผู้บ่าวเขามักแห้งนี่
เออกุญแจรีโมทนะคะ
ผู้บ่าววัยรุ่นนะไหม
กุญแจรีโมทแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกข้างปรับไฟฟ้าหมดเด้อ
จ้ะ ไหนดูเม็ดอาร์ต
สวยๆเลย
อุ้ยแน่นครับพี่น้องบอกแล้วมันใหม่อีหลีอาร์ตเดิมๆจากโรงงานรับประกันได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ต่อต่อเลขคัสซี่ต่อต่อเลขตัวถังมาแน่นอนนะคะ
จ้ะ จ้ะ ครับผม จ้า
กะซื้อเอาตามกำลังเจ้าของ
จ้ะ
เนาะก็ต้องก็จำเป็นว่าจะต้องไปซื้อหาหกแสนเจ็ดแปดแสนให้มันเป็นภาระตัวเอง
เออ แมน
เอารถแบบราคาสี่แสนต้นๆแล้วได้รถปีใหม่ๆไปขับจะได้ไม่ต้องหนักมากเนาะ
จ้ะ คุณภาพคือกันพี่น้องแล้วแต่คนมัก
เออคุณภาพ อีเลยเออ
ค่ะอะไรเนอะ
ไล่หนึ่งเก็บเลยนะอันนี้คือ
มันมีอะไรขี้ฝุ่นนะ
เออขี้ดินยังบ่ได้ล้างออก
แต่ว่า คันล่างนี่เหมือนเหมือนไม้เลย
มันใหม่เลย
เหมือนไม่ไม่เคยบรรทุกของหนักมาเลยนะกระบะร่อนกระบะสวยเลย
ใช่ แมนจ้ะ
แล้วก็กระบะไลเนอร์เป็นของเชฟโรเล็ต
ของแท้เลย
จ้ามีกันชนหลังหาย
กันชนหลัง
อย่าไปถอดได้พี่น้อง
อันนี้เขาใส่เขาใส่มาจากศูนย์แล้วบางคนเขาถอดออกเนาะพวกสายสิงเนาะ
จ้ะ เออ
เออแต่อันนี้เจ้าของคนเก่าเขาใส่ไว้
จ้ะ
นะคะเดิมๆรับประกันเห็นบอก
ยิบเลย สีดำนี่ดูใหม่ตลอดนะ
แมนแต่พวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเก็บให้นะคะรถมือสองมันก็อาจจะมีอยู่เนาะเออ
ตามตามการใช้งาน สีดำมันปกติแหละริ้วรอยมันแบบว่าเป็นห้อยขีดข่วนนิดจังหน่อยแผ่นเพจเชฟจะอยู่ฝั่งคนนั่งเด้อคันว่ามีแผ่นนี้ก็จัดไฟแนนซ์บ่ได้แต่ว่าซื้อรถน้ำเฮารับประกันแน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันพี่น้องรับประกันเลยไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนรถถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบวนการซื้อไปว่ามีตัวมีตมแน่นอน
จ้ะ อ่า
เออมาเบิ่งของเครื่องกัน
ไหนมาดูห้องเครื่องกันนะคะเริ่มจากฝั่งนี้เลยนะคะเครื่องเดิมๆเม็ดอาร์ตอยู่ครบทั้งสี่จุดเห็นไหมปกติมันต้องมีสี่จุดนะพี่น้องถ้ามันมีหาจุดมามันบ่แมนแล้วเด้อ
จ๋า
เอออ่าเบิ่งข้างข้างฝั่งนั้นสติ๊กเกอร์มอก
สติกเกอร์มอกคาหน้าอยู่ครบนะคะน็อตไม่เคยมีถอดมีขยับเม็ดอาร์คสี่จุดคมชัดเจนร่องแก้มเดิมหมดนะคะฝากระโปรงไม่มีรอยถอดรอยแกะแผงกันความร้อนยังใหม่กริบอยู่เลยเครื่อง
แผ่นกันความร้อนใหม่ๆ ขั้นนี้ฟ้าขอบเครื่องอยู่นะ
เครื่องสองปัญหาเดิมๆฝาขอบเครื่องยังอยู่ปกติรถเขามานี่ฝาขอบเครื่องไม่ยั่งหรอพี่น้อง
เออ จ้ะ
แบบว่าเจ้าของเก่าก็เอาถอดออกถอดเบิ้งสินะเออแต่ว่าเครื่องขาวจ้วยนะเบิ้งตะกล่องซองมาข้างใน
แมน ใช่ เงืดหลายเงืดหลายไม่มีเยิ้มเลย
ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะ มาร์คช็อคยังตรงเป๊ะทุกจุดเลยพี่น้องรับประกันใส่กันไปยาวๆเลยสิบปียี่สิบปีบ่พังแน่นอน
อ่า จ้ะมา
เออแต่ว่าอย่าสิไปหาขี้ลงน้ำนะอันนั้นพังนะ
แต่ว่าไอเชฟร้านเหล้าอ่ะเชฟร้านเราอ่ะ
เออ
มันก็ส่วนใหญ่จะมีปีสิบเจ็ดสิบแปดเยอะมาก
จ้ะ
แต่ว่าปีสิบเก้ามีหน่อยตอนเนี้ยมีหน่อยแห้งนะคะผู้ใดสนใจอยากซื้ออยากจองนะก็ต้องรีบคิดให้ไวแล้วก็จองให้ไวนะคะจะได้มีเป็นเจ้าของเด้อแล้วก็ใส่งานยาวๆเลยพี่น้อง
เออ จ้ะ เออ ครับผม จ้า
มา เชฟโรเล็ต
เชฟโรเลตโคโลราโด สองจุดห้า แอล ที เกียร์ดูแม็กหก speed ปี สองพั สิบเก้า ครับผม
จ้า เปิดราคาขายอยู่ที่
สี่แสนกับอีก ห้าพัน บาทเท่านั้นเลย
ออกรถกับน้องนัดน้องเหมยนะคะ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่
ศูนย์บาทไปเลยจ้า
เออ นะคะ แล้วก็ปีนี้ทั้งปี ตลอดจนถึงมิถุนายนปีหน้า ช่วยผ่อน เอาไปผ่อนเพียงแค่
หนึ่งพันแปดร้อยบาทจ้า
โอ้โห โปรแบบนี้มันมีได้ที่ไหนอีกเนี่ย
เออ
หนึ่งพันแปดร้อยบาท เจ้าตั้งรักไปอีกสี่ห้าเดือนพุนละนับไปจนถึงมิถุนายน
จ้ะ ครับผม จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นลังตั้งหลักได้แล้วตั้งตัวได้แล้วนะคะเก็บเงินเก็บทองได้แล้วค่อยมาผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
จ้ะ เจ็ดพันเก้าร้อยบาทจ้า
เออไปเลยคันนี้จะจวดนะคะ
เออ
แล้วก็เอารถกับ เอ ซี ซี Motor วันนี้นะคะ ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้
ฟรี ฟรี
จัดส่งรถถึงบ้านก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี ฟรี
ถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลว
ให้ฟรี ฟรีครับผม
ฟิล์มติดรอบคัน
ให้ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรีจ้า
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลยู Smart
อีกหนึ่งปีเต็มจ้า
คุณจับแจกมอเตอร์ไซค์ฟรี
หนึ่งคันไปเลย
แล้วก็เอาเชฟโรเลตไปส่งให้แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
หนึ่งพันบาทครับผม
เออ ส่วนผู้ใดสนใจสิซื้อสิจองให้ดังไซแน่นอน
ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ว่าดูจากช่องทางไหนนะคะ ที่สนใจจะซื้อจอนะคะทางเพจ Facebook
จ้ะ
ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรน้องเหมยน้องนัทปักหมุดด้านบนนะคะ ส่วนช่องทาง YouTube ปักหมุดด้านล่างนะคะ กดแสดงเพิ่มเติมกด add ไลน์กดทักกดโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกับเราได้เลยนะคะ
จ้า
ส่วน เอฟ ซี ท่านไหน สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองได้ก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาทนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะก็ฝากกดติดตามในเพจ
จ้ะ
Facebook นะคะ กด subscribe ในช่องทาง YouTube แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆแจ้งเตือนกับเราด้วยนะคะ และ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่สนใจแบบว่าอยากแบบเห็นความบันเทิงทุกระบบ แล้วก็อยากดูคลิปสั้นๆนะคะ
อ่า
ก็สามารถไปติดตามได้ในช่องทาง
จ้า
TikTok นะคะ ชื่อช่องว่า
ไอ้แสนจัดหนัก
เซียจะเต็มนะคะ
อ่านะคะ
ไปติดตามกันได้เลย
จ้า
นะคะ หรือว่า เอส ซี ซี Motor เอส เค
เออช่องใหม่ของเฮาด้วยพี่น้องฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจของเฮานำจะได้เอาคลิปใหม่ๆมาให้พ่อแม่พี่น้องดูอีกเด้อ
เออ ช่องไม้ช่องไม้ จ้า แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ด้วยกันนะคะ ถ้าใครมาคอมเมนต์บ่อยๆเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ เอฟ ซี ส่งมาให้หนึ่งตัวจ้า